สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาพบกับคุณครูอทิตยา วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์
แต่มันยากนะคะคุณครู
เอ๊ะ เสียงใครนะ เสียงใครนะ คณิตศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด วันนี้คุณครูจะมาสอนเทคนิคนะคะ ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้ง่าย เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าวันนี้คุณครูจะสอนวิชาอะไร และเรื่องอะไร มาค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากัน ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากัน เดี๋ยวเราไปทบทวนในเรื่องของเศษส่วนกันก่อนนะคะ เด็กๆลองสังเกตรูปวงกลมทั้ง 4 รูป ดังนี้ เราจะสังเกตได้ว่ารูปวงกลมทั้ง 4 รูปจะมีขนาดที่เท่ากันใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูแบ่งรูปที่1นะคะออกเป็น2ส่วนที่เท่าๆกัน และแบ่งรูปที่2ออกเป็น4ส่วนที่เท่าๆกัน และแบ่งรูปที่3ออกเป็น6ส่วนเท่าๆกัน และแบ่งรูปที่4ออกเป็น8ส่วนเท่าๆกัน ถ้าคุณครูต้องการครึ่งหนึ่งของรูปวงกลมเหล่านั้น จะสังเกตได้ว่า วงกลมรูปที่1จะเขียนแทนด้วยเศษ1ส่วน2วงกลมรูปที่2เขียนแทนด้วยเศษ2ส่วน4วงกลมรูปที่3เขียนแทนด้วยเศษ3ส่วน6และวงกลมรูปที่4เขียนแทนด้วยเศษ4ส่วน8เด็กๆลองสังเกตดูนะคะเศษ1ส่วน2เศษ2ส่วน4เศษ3ส่วน6และเศษ4ส่วน8ทุกจำนวนล้วนเป็นครึ่งหนึ่งของรูปวงกลม ดังนั้นสรุปได้ว่าเศษ1ส่วน2เศษ2ส่วน4เศษ3ส่วน6และเศษ4ส่วน8มีค่าเท่ากันนั่นเอง เห็นไหมคะ นี่คือคำว่าเศษส่วนที่เท่ากัน การหาเศษส่วนที่เท่ากันทำได้2วิธีคือ 1. การใช้หลักการคูณ 2. การใช้หลักการหาร เราจะใช้จำนวนนับในการคูณและหารเศษส่วนนะคะเด็กๆ ซึ่งจำนวนนับก็หมายถึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แต่จำนวนนับที่ไม่ควรใช้นะคะก็คือ 1 และอีกจำนวนหนึ่งก็คือ 0 นะคะ ดังนั้นเราไม่ใช้ 1 และ 0 ในการคูณและหารเศษส่วนนะคะเด็กๆจำเอาไว้นะคะ ใช้ไม่ได้ วิธีการหาเศษส่วนที่เท่ากัน วิธีที่ 1 การใช้หลักการคูณทำได้โดยยกตัวอย่างเช่น เศษ1ส่วน3เด็กๆลองคิดดูซิว่าเราจะใช้จำนวนนับอะไรในการคูณดีนะ คุณครูขอใช้สูตรคูณแม่ 5 แล้วกัน เป็นแม่ที่ง่ายๆนะคะ เศษ1ส่วน3คูณด้วย 5 เรามาช่วยกันคิดนะคะว่าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ เด็กๆลองมาดูซิว่า5คูณ1ได้เท่าไหร่นะ เอ๊ะ ว่าไงนะคะ อ๋อ5คูณ1ได้ 5 แล้วมาดูซิว่าแล้ว5คูณ3ล่ะจะมีค่าเท่าไหร่ อะไรนะคะ อ๋อ ได้ 15 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเศษ1ส่วน3คูณด้วยสูตรคูณแม่ 5 จะมีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน15 นั่นเอง ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าเศษ1ส่วน3มีค่าเท่ากันกับเศษ5ส่วน15เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าถ้าเราไม่ใช้จำนวนนับ 5 หรือสูตรคูณแม่ 5 ในการคูณเศษ1ส่วน3คูณด้วยจำนวนนับอื่นจะมีค่าเท่าไหร่กันนะ และเด็กๆคิดว่าเศษ1ส่วน3จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนได้กี่เศษส่วนนะ เห็นไหมล่ะคะว่าเศษส่วนที่เท่ากันนะคะมีจำนวนหลากหลายมากมายหลายคำตอบขึ้นอยู่กับว่าเด็กๆคูณด้วยจำนวนนับหรือสูตรคูณแม่ไหนนั่นเอง วิธีที่ 2 การใช้หลักการหารเรามาดูซิว่าเราจะใช้จำนวนนับจำนวนใดได้บ้างนะที่มาหารเศษส่วนนั้นลงตัว ยกตัวอย่างเช่นเศษ40ส่วน48เด็กๆมาช่วยกันคิดซิว่ามีสูตรคูณแม่ไหนบ้างที่หารเศษ40ส่วน48ลงตัว ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ๋อ แม่แรกเลยสูตรคูณแม่2เพราะ2หารจำนวนคู่ได้เอ๊ะเด็กๆคิดดูซิว่านอกจากสูตรคูณแม่2แล้วยังมีสูตรคูณแม่อะไรอีกนะ อ๋ออะไรนะคะอ๋อสูตรคูณแม่4เหรอคะถูกต้องค่ะนอกจากมีสูตรคูณแม่2สูตรคูณแม่4แล้วเด็กๆคิดว่ายังมีสูตรคูณแม่อะไรอีก อะไรนะคะอ๋อสูตรคูณแม่8นั่นเอง ค่ะเด็กๆจะสังเกตได้ว่าเศษ40ส่วน48จะมีจำนวนนับ2 4และ8หารลงตัวใช่ไหมคะ เด็กๆสงสัยไหมว่าแล้วเราควรจะใช้จำนวนนับใดคะ ระหว่าง2 4หรือ8นะคะเราเลือกใช้จำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะในการหารได้ซึ่งในตัวอย่างนี้คุณครูจะเลือกใช้สูตรคูณแม่8ในการหารเศษ40ส่วน48นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันหารกันนะ40ถูกหารด้วย8จะเหลือเท่าไหร่นะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก อ๋อ เหลือเท่ากับ 5 นั่นเอง ส่วน 48 ถูกหารด้วยสูตรคูณแม่ 8 จะมีผลลัพธ์เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะ อ๋อ เหลือ 6 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเศษ 40 ส่วน 48 หารด้วยสูตรคูณแม่ 8 จะมีผลลัพธ์เท่ากับเศษ 5 ส่วน 6 ดังนั้นเด็กๆ เราสรุปได้เลยว่าเศษ 40 ส่วน 48 จะมีค่าเท่ากับเศษ 5 ส่วน 6 นั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เรียนสนุกไหม เข้าใจกันบ้างหรือเปล่า ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันทำแบบฝึกหัด คุณครูเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูทุกคนต้องทำได้แน่นอน แต่ถ้ายังทำไม่ได้หรือยังไม่เข้าใจ สามารถติดต่อคุณครูมาได้ที่ LINE ที่ Facebook เพจของโรงเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย